มาอีกแล้ว นานๆเจอกันทีหนึ่งนะครับ นานๆเจอกันทีหนึ่ง ดูต้นไม้ใบหญ้ากำลังเขียวนะครับพี่น้อง นะ ทักทายกันสัก 20 นาทีนะครับพี่น้อง นานๆจะขึ้นทีหนึ่ง นานๆมาเจอกันคุยกันทีนึงนะครับ สภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับ สภาพตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้พี่น้อง พี่ไทยไทย พี่ไทยไทย สวัสดีครับ น้องปลื้ม น้องปลื้ม สวัสดีครับ นี่นะครับ อยู่บนภูเขานะครับ ภูเขาไม่ใหญ่นะครับ ภูเขาเล็กๆ พี่น้อง ตอนนี้ 6 โมงกว่าแล้วนะครับ พี่ไทยไทยสบายดีนะครับพี่ ไม่ได้เจอกันนานเลย ขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจ น้องปลื้ม น้องปลื้ม สวัสดีครับ น้องปลื้ม สวัสดีครับ ต้นไม้กำลังเขียวครับ ต้นไม้กำลังเขียวเลยช่วงนี้ครับ อากาศกำลังดีครับ อากาศกำลังจะเริ่มร้อนนะครับ เกาหลีครับ ยายไทยสวัสดีครับ จากน้องปลื้มนะครับ ภาพเป็นยังไงมั่งครับ ภาพเป็นยังไงมั่ง พอดูได้ไหม ชัดไหม ก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีทุกท่านเลย พี่ไทยไทยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ มาขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับ <laughs> ทำงานมาเหนื่อยๆนะครับ ทำงานมาเหนื่อยๆก็เลยไม่ได้ขึ้นไลฟ์เมื่อวานนะครับ ก็เลยขึ้นวันนี้ น้องพิมพ์ มอร์นิ่งจ้า น้องพิมพ์สวัสดีจ้า น้องพิมพ์สวัสดีจ้า น้องพิมพ์จะกลับอังกฤษเมื่อไหร่ครับ สวัสดีทุกบ้านจ้า จากน้องพิมพ์นะครับ น้องพิมพ์ชาแนลของเรานะครับ ตัวเล็กเป็นยังไงมั่ง ดำหรือยังไปอยู่เมืองไทย พี่ไทยไทยขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมาก ตอนนี้เกาหลีก็กำลังเริ่ม แม่บ้านเดนมาร์ก สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อ๋อ กลับมาแล้วนะครับ น้องพิมพ์กลับอังกฤษแล้วนะครับ กลับอังกฤษแล้วเนาะ น้องพิมพ์กลับตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ไปถึงเดือนไหม ครบเดือนไหม แม่บ้านเดนมาร์ก ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ พี่ไทยไทยก็สวัสดีทุกบ้านค่ะนะครับ ขอบพระคุณมากมายนะครับ แม่บ้านเดนมาร์กก็สวัสดีครับพี่พิมพ์นะครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณที่มาให้กำลังใจ นี่นะครับ ตอนนี้ดำจนเห็นแต่ตา <laughs> น้องพิมพ์บอกดำจนเห็นแต่ตา <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปอยู่อังกฤษแป๊บเดียวนะครับ ไปอยู่อังกฤษแป๊บเดียวก็ขาว เนี่ยตอนนี้ทางยุโรปก็คงจะเริ่มต้นไม้ก็คงจะเขียวหมดแล้วมั้งครับเนาะ เห็นทำคลิปทำอะไรกันอยู่ เดนมาร์กเป็นยังไงบ้างครับ เนี่ยครับ สภาพต้นไม้ตอนนี้นะครับกำลังเขียวพี่น้อง ยายก๊อกยายก๊อกสวัสดีครับยายก๊อกสวัสดีครับผม ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยที่มาให้กำลังใจนะครับ สวัสดีทุกท่านจ้านะครับ เนี่ยต้นไม้กำลังเขียวนะครับ อากาศกำลังดีช่วงนี้นะครับ อากาศกำลังเริ่มจะเข้าหน้าร้อนนะครับ เข้าหน้าร้อนเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังเย็นอยู่นะครับ ยังเย็นๆอยู่ ใช่ครับ ดอกไม้กำลังบานเนาะแต่ว่าที่นี่นะครับซากุระนี่เริ่มจะโรยหมดแล้วนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยังสวยงามอยู่ แต่ตอนนี้ก็คือซากุระเป็นต้นไม้ที่ดอกที่มีอายุสั้นมากนะครับ กับการที่จะอยู่บนต้นเนาะจะให้เราชมเนี่ย ลูกกวางลูกกวางสวัสดีครับ ลูกกวาง เจษฎาพงษ์ชาแนลนะครับ ขอบคุณมากมายเลยนะครับ เนี่ยสภาพตอนนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ก็คิดถึงภูเขาลูกใหญ่ ๆ ที่เคยไปขึ้นเขาที่เคยทำคลิปให้พี่น้องชมนะครับ ก็คงจะเขียวแล้วเนาะไปเที่ยวไหนครับพี่อ๋อไม่ได้ไปเที่ยวครับ อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละนะครับ พอดีเลิกงานมานะครับ พอดีเลิกงานมาก็เลยเห็นภูเขาก็เลยแวะซะหน่อยเพื่อมาทำคลิป หรือว่ามาคุยกับพี่น้องนะครับยายก๊อกสวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> ดูสภาพครับดูสภาพทำงานเพิ่งเลิกครับทำงานเพิ่งเลิก <laughs> ดูชุดทำงานครับ ดูชุดทำงาน <laughs> ปิดหน้าปิดตาปิดเหมือนโจรเลยน้องพิมพ์ดู <laughs> ยายก๊อกเห็น <laughs> ยายก๊อกเห็นน้องไหมนะครับเพิ่งลงเวทีโดดมาหาพ่ออ๋อลูกกวางขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากเลยนะครับก็นี่แหละครับดูสภาพ <laughs> ดีจังครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากแม่บ้านเดนมาร์กนะครับ แล้วก็บ่าวศักดิ์เขยใต้พาเที่ยวสวัสดีครับผม ขอบคุณบ่าวศักดิ์นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะขอบคุณมากมายเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ตอนนี้เสื้อผ้าที่สวยๆงามๆก็คงจะไม่ได้ใส่แล้ว <laughs> พี่น้องนะครับ เพราะว่าทำงานเกี่ยวน้ำเน่าชาแนลสวัสดีครับพี่รัฐสุดหล่อสวัสดีครับน้ำเน่าชาแนล <laughs> <laughs> น้องคิงจังนะครับ ขอบคุณมากน้องคิงจังนะครับ ขอบคุณมาก เห็นแต่ตานะครับ ตอนนี้เห็นแค่นี้ <laughs> ชุดทำงานครับ ทำงานเพิ่งเลิก เลิกมาก็มาอยู่สภาพนี้แหละครับ พี่น้องนะครับ น้ำเน่าก็คือน้องคิงจังนะครับ ขอบคุณมากน้องคิงจังนะครับ ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ นานๆเจอกันทีเนาะน้องคิงจัง พี่เองก็ด้วยเรื่องเวลานะครับ ไม่ได้ไปหาเยี่ยมบ้านใครก็ต้องขออภัยนะครับ นานๆเราแวะทีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ด้วยหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็ด้วยหลายๆอย่างเนาะ พวกเราทำช่องนะพี่น้องเนาะ เราทำช่องนะครับ หนึ่งนะครับ ผมว่าเราทำเป็นสไตล์ของตัวเองดีที่สุดนะครับ พี่น้อง เราไม่ต้องไป ก็คือเราไม่ต้องไปให้ร้าย ใส่ร้ายป้ายสีใครนะครับ เราก็อยู่ของเราแบบนี้ ทำแบบสนุกสนุกขึ้นไลฟ์อะไร มีคลิปอะไรก็ลงคุยกับพี่น้องแบบนี้ ผมว่าดีเนาะพี่น้องเนาะ ผมว่าดีนะครับ ทำแบบที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ แต่ละคนแต่ละท่านเนาะนะครับ บางทีผ่านไป ไปแวะบ้านโน้นบ้านนี้ ไปเห็นเรื่องดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่ อู้ พี่น้องเอ้ย <laughs> พี่รัฐอยู่ที่ไหนคะ ลืม อ๋อ อยู่เกาหลีครับ อยู่เกาหลีนะ เดนมาร์ก น้องเจี๊ยบ น้องเจี๊ยบ มอร์นิ่งจ้านะครับ น้องสาวมาอีกท่านหนึ่งนะครับ ดูสภาพพี่ชายน้องเจี๊ยบเอ้ยนะครับ <laughs> โอ้ย พี่ชายสวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่ชายนะครับ พี่ชายเทพบุตรสุดที่รักก็คือพี่ชายอยุธยาของเรานะพี่น้องนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นะครับ แม่บ้านเดนมาร์กสวัสดีจ้านะครับ พี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะนะครับ จากน้ำเน่านะครับ น้องเจี๊ยบก็ทักทาย ตอนนี้ก็เริ่มจะคิดถึงนะครับ เริ่มจะคิดถึงภูเขาแล้วน้องเจี๊ยบ เพราะว่าภูเขาลูกนี้มันเล็กๆเอง เพราะว่ามันเริ่มเขียวแล้วน้องเจี๊ยบ ครับ พี่น้องดูข้างบนนะครับ ต้นไม้ของเกาหลีเนี่ยก็คือมีแค่นี้นะพี่น้อง จะไม่มีต้นใหญ่นะครับ จะเป็นต้นไม้ประเภทนี้นะครับ นะฮะ เป็นต้นไม้ประเภทนี้ ที่ผมเคยทำคลิปไปให้พี่น้องตอนที่ผ่าฟืนนะพี่น้อง นี่แหละครับ ก็ต้นไม้ตัวนี้แหละครับ ที่เขานั่นน่ะ หาเก็บหน่อไม้ค่ะ <laughs> หน่อ ต้นไผ่ไม่มีนะครับ แถวที่ผมอยู่นะครับ มันไม่มีกอไผ่เลยนะครับ ถ้าอย่างเคยไปอยู่อย่างไต้หวันนะครับ เคยไปอยู่อย่างไต้หวันนี่ โอ้ จะมีต้นไผ่ มีหน่อไม้เยอะนะพี่น้อง แต่ที่นี่จะไม่มีนะฮะ ไปหาอะไรอีกพี่รัฐ อ๋อ ก็พี่คิดถึงพี่น้องก็เลยมาภูเขานะครับ คิดถึงภูเขาแหละนะครับ คิดถึงเขาครับ เนี่ยมันกำลังเริ่มเขียวนะครับ กำลังเริ่มเขียว ตอนนี้พี่อยู่ไกลจากภูเขาลูกที่พี่เคยไปขึ้นประจำอ่ะน้องเจี๊ยบนะครับ นะครับ พี่ๆน้องๆที่เคยเห็นผมทำคลิปนั่นแหละครับ อยู่ไกลมากนะครับ อยู่ไกลมาก แต่ก็เดี๋ยวไม่แน่นะครับ ปีนี้ก็อาจจะนั่งรถมาขึ้นเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะชอบนะครับ ชอบบรรยากาศภูเขานะครับ พี่ชายก็สวัสดีครับยายก๊อกนะครับ น้องพิมพ์ก็บอกว่าพี่ชายสวัสดีค่ะ ขึ้นสัก 20 นาทีนะพี่น้องเนาะขึ้นสัก 20 นาทีพอนะครับ ขอบคุณมากมายเลยที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ข้างตรงนี้ก็เป็น เขาเรียกซิดเบ็ดหรือว่าตกปลานะพี่น้องนะครับเขาซิดเบ็ดอยู่นะครับเนี่ย ฮะเขาตกปลากันอยู่ตรงนี้เนาะ ข้างล่างนี่เป็นคลองน้ำนะพี่น้องนะครับ หาเห็ดหาเห็ดเห็ดอะไรจะมาออกตอนนี้ฝนก็ยังไม่ตกสักทีเลย เห็ดยังไม่มีตอนนี้เห็ดยังไม่มีครับ เห็ดยังไม่มี อ่ะ ต้นไม้กำลังร่มรื่นกำลังเขียวนะครับ ตอนนี้ที่นี่ 6 โมงกว่านะครับ6 โมงกว่า6 โมงครึ่งกว่าๆนะพี่น้อง นี่นะฮะ ภาพชัดไหม ช่วยบอกหน่อยครับว่าภาพชัดไหม อันนี้มือถือไว้นะครับ จะไม่มีไม้หรืออะไรเลย <laughs> มันสั่นหน่อยก็ต้องขออภัยนะพี่น้องนะครับ ภาพชัดไหมครับ ภาพชัดไหม ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ไม่ชัดค่ะ โอ้ย สงสัยจะต้อง ผีหลอกเด้อใกล้ค่ำแล้วนะ สาวแปมสาวแปมสวัสดีจ้า love love ค่ะพี่รัฐสาวแปมทำงานอยู่ปะเนี่ย <laughs> ทางนี้ชัดไหมครับ ทางนี้ชัดไหมดูหน้าตาพี่น้องแปมเอ้ย ดูหน้าตา ดูสภาพชุดทำงานนะครับ ปิดยันปิดทุกอย่างนะพี่น้องปิดหมดนะครับ ถุงไม้ถุงมือก็ใส่นะครับ จากโมงแล้วตอนนี้อยู่นี่6 โมงกว่ากับทุ่มหนึ่งนะครับกับทุ่มหนึ่งเนาะบ่ค่อยชัด โอ้ประตูประตูสวัสดีครับ อ๋อน้องคนสวยมาแล้วนะครับ น้องติ๊กมนตรีของเราสวัสดีจ้าน้องติ๊กสวัสดีครับ สวัสดีทุกบ้านเลยนะครับ สวัสดีนะครับ ขอบพระคุณมากมายเลยที่มาให้กำลังใจนะครับ น้องติ๊กบอกพี่สาวแปมสวัสดีจ้านะครับ ไม่ทำค่ะพี่รัฐอ๋อวันนี้วันหยุดเนาะวันอาทิตย์เนาะ แต่พี่น่ะทำงานทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้ทำงานมา2 อาทิตย์แล้วยังไม่ได้หยุดงานเลย นะพี่น้องทำงานมา2 อาทิตย์แล้วนะครับ ยังไม่ได้หยุดงานเลยครับ ทำงานอย่างเดียว นะครับสู้ๆค่ะพี่รัฐขอบคุณมากนะครับป้าดเวลาห่างกันหลายจ้าทางเดนมาร์ก 11.33 ถ้า 11.33 ที่นี่ก็น่าจะเป็น 18.33 นะครับ 18.33 เนาะ มันก็จะห่างกันอยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ผมอยู่ก็ห่างจากเมืองไทยอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงพอดีนะครับ 2 ชั่วโมงเป๊ะเนาะ ป้าตุ๊บสวัสดีค่ะ จากน้องติ๊กนะครับ น้องติ๊กคนสวยของเรานี่เองนะครับ มือสั่นนะพี่น้อง ต้องขออภัยด้วย ยายก๊อกขอบพระคุณมากมายนะครับ ขอบพระคุณมากมายเลยที่มาให้กำลังใจนะครับ มือสั่น <laughs> เพราะว่าเหนื่อยจากทำงานมานะครับ <laughs> ช่วงนี้ที่เกาหลีนะครับ ถ้าใครเข้าได้นี่ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ทำเงินนะพี่น้องนะครับ เพราะว่าทำอาร์ไบต์นะครับ วันหนึ่งอย่างไม่ได้ก็คือวันละ 120,000 นะครับ วันละ 120,000 วอน คิดเป็นเงินไทยก็ 3,000 กว่านะพี่น้องนะครับ วันละ 3,000 กว่านะครับ 150,000 ก็ผู้ชายนะครับ ก็มีนะครับ 150,000 ก็มีนะครับ ในป่าสงสัยเน็ตไม่แรง <laughs> มันเป็นอะไรของมันเนี่ย <laughs> อ้าย รถ รถ โอ้ย รถแม่คนงามมาแล้วนะครับ นะครับ <laughs> โอ้ย มาแต่ไกลเลย รถ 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 อ้ายรัฐ ว่าซั่นว่าจะแม่นเอิ้นมาคักมาแน่นะครับเนาะ <laughs> คนหล่อที่สุดในป่า โอ้ย เกาหลีสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าสถานการณ์เกี่ยวกับการเมืองก็เพิ่งเปลี่ยนประธานาธิบดีคนใหม่นะครับ เพิ่งเปลี่ยนไป ถ้าสถานการณ์เกี่ยวกับโรคระบาดที่เกาหลีเขาไม่ได้กลัวแล้วครับ <laughs> โอ้ แม่รถ แม่รถ อาจารย์นะ แม่รถก็ติ๊ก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  อาจารย์นะ <laughs> นี่แหละเหนื่อยๆ จากงานมาพอได้คุยกับพี่น้องก็รู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะนะครับ สดชื่นขึ้นเยอะ จ่มอะไรว่าซั่นว่า โอ้ย ก็บ่ได้จ่มหยัง ก็จ่มคิดฮอดแม่รถนี่ล่ะ <laughs> เออ เงือดเธอมากพี่รัฐว่าซั่นว่า <laughs> แม่รถสวัสดีจ้านะครับ ปาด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 ว่าซั่นว่า <laughs> เอาปาดอีหยังวะครับ นะครับ ค่าแรงที่นี่นะครับ ตอนนี้ค่าแรงที่นี่ ค่าแรงที่นี่ ถ้าทำเป็นรายวันนะพี่น้อง เขาเรียกเป็นอาร์ไบต์เนาะ วันละ 150,000 ก็มีนะครับ 150,000 นี่คิดเป็นเงินไทย 4,000 นะพี่น้องนะครับ ทำงานวันละ 4,000 นะครับ อยู่เกาหลี 3,000 กว่าขึ้นนะครับ ขึ้นสู่ยอดเสาพี่รัฐ ภาพจะได้ชัด โอ้ย จะแม่นเนาะ ชัดแล้วค่ะพี่รัฐ <laughs> มันอยากได้ไหมบ่ โทรศัพท์นี่สุดยอดค่ะ ว่าซั่นมา <laughs> ป่าเขียวเขียวพุ้นน่ะ พี่น้องเห็นบ่พุ้นน่ะ ยืมเงินแหน่ ว่าซั่นว่า สิเอาเท่าไหร่จ๊ะ กุจจี น้องกุจจีมาอีกแล้ว มาให้กำลังใจพี่อีกแล้ว สวัสดีจ้ากุจจีนะครับ พี่กุจจีเลิฟๆ จ้านะครับผม เลิฟทุกบ้านนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยที่มาให้กำลังใจเนาะ ขอบพระคุณมากมายนะครับ ใครที่ยังไม่ล้างหน้าสีแขวนะครับ ทางยุโรป ทางเยอรมัน เดนมาร์ก สวีเดน อะไรก็แล้วแต่นะครับ สีแขวด่วนเลยนะครับ <laughs> นิ่มนิ่มนิ่มนะครับ สวัสดีครับพี่รัฐ นิ่มสบายดีบ่นิ่มเอ้ยนะครับ นะครับ นิ่มสบายดีไหมนะครับ นิ่มก็คือนิ่มชาแนลของเราจากเจแปนนะครับ จากญี่ปุ่นเนาะ น้องกุด น้องกุด เขาเรียกน้องกุดจี ไม่ใช่น้องกุด น้องกุดซื่อๆ นะครับ พี่นิ่ม พี่นิ่มนะครับ จากกุดจีนะครับ คุณนิ่มสวัสดีจ้า จากน้องเจี๊ยบเลย เลสโก้ สวัสดีค่ะเจี๊ยบ จากคุณนิ่มนะครับ น้องนิ่มของเรานะครับ จะเรียกพี่นิ่ม จะเรียกน้องนิ่มก็ตามสบายนะพี่น้อง น้องกุดจีสวัสดีค่ะ เอ้ย น้องติ๊กพูดเพราะนะครับ น้องติ๊กพูดเพราะสวยด้วยนะครับ มีแต่คนสวยเข้ามาพี่น้องเอ้ย ในบ้านนี้ โอ้ย เหลือใจหลายเลยพี่น้อง มีแต่คนมาให้กำลังใจ มีแต่สาวสวยทั้งนั้นเลยนะครับ นะครับ มีแต่คนน่ารักน่ารัก ยายก๊อก ป้าตุ๊บนะครับ ถึงจะเป็นยายชื่อยาย แต่ละคนแต่ละท่านก็ยังสวยอยู่นะครับ โอ้ ขอบคุณมากนะครับ นะครับ <laughs> นิ่ม นิ่ม โอ้ย นิ่มเนาะ จะแม่นนะครับ สวัสดีมะนาว ขอบคุณหลายๆ เด้อ นิ่มเด้อครับ คนหล่อเนาะ พะนะว่า เอ้ย จะแม่นหล่อคัก หล่อไปเบิด กะเบิ่งแหน่เบิดนะ เบิ่งชุด เห็นแต่ตาน่ะ เห็นบ่เนี่ย <laughs> มื่นตาเบิ่งบ่เนี่ย <laughs> เห็นแต่ตานี่ เห็นแต่ตา ตาก็สิมื่นบ่ขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ตากแดดเฮ็ดงานเบิดมื้อครับ <laughs> ตากแดดเฮ็ดงานเบิดมื้อ พี่มะนาวหวาน พี่มะนาวหวาน สวัสดีจ้านะครับ สวัสดีค่ะ กุจีจากนิ่มนะครับ อันข่อยสวยบ่พอ <laughs> คือสิบ่ได้เป็น <laughs> โอ้ย จะแม่นคักเนาะ จะแม่นสวยบ่พอเนาะ อันเซน อันเซน สวัสดีครับผม อันซีนนะครับ อันซีนไลฟ์นะครับ ขอบคุณมาก เงือดข้นพะนาวา ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกบ้านเลยที่มาให้กำลังใจ อุ้ย ถ้ากินไม่ทิ้งหนูเลย พี่รัฐว่าซั่นว่า <laughs> ไอ้ จะแม่น อันเจ้ามาตามน้อง อันช่องนี้หยังว่าซั่นว่า บ่ตามดอก ขี้คร้าน <laughs> ก็สิไปเบิดแล้วล่ะ เห็นว่าก็ได้ <laughs> ก็สิบ่เหลือดอก พิมพ์ไปจั่งใดมันก็ขึ้นตั้งแต่แม่รถเซียนอยู่นั่นเนาะ สาวแปมสวัสดีจ้า จากมะนาวบูดนะครับ <laughs> ขอบพระคุณทุกบ้านเลยนะครับ ขอบพระคุณ โอ้ย มีแต่สาวๆ พี่น้องเอ้ย ที่ก็บอกอันซีน สวัสดีจ้านะครับผม ฝุ่นลงเพิ่นหัวรอฝุ่น จะแม่นเงือดไหล ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ไม่ทิ้งกันนะครับ ถึงรัฐพาเที่ยวชาแนล ช่วงนี้พี่น้องเอ้ย คือสิบ่ได้แต่งตัวงามๆ อันไทยอันไลฟ์สดดอกครับ ขนาดเห็นแต่ตาก็ยังหล่อพะนะ เอ้ย จะแม่นเพิ่นย่องเนาะ เฮ้ย เดี๋ยวสิเอาส้มเช้งไปยามเด้อ <laughs> คันซั่นรอส้มเน่าก็ได้ <laughs> ติ๊กมาดามสวัสดีจ้านะครับ จากมะนาวเปรี้ยวนะครับ จากมะนาวบูดเนาะ <laughs> ป้าตุ๊บก็บอกสาวแปม ป้าตุ๊บนี่ยังไม่ผ่านนะครับพี่น้อง แต่ว่ายอดซับไปไกล ขุนช้าง ขุนช้างสวัสดีครับนะครับ ป้าตุ๊บก็เห็นไลฟ์อยู่นะครับ <laughs> ขุนช้าง ขุนช้างนี่อีกบ้านหนึ่งนะพี่น้องนะครับ ขุนช้างชื่อช่องน่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือเปล่า ขุนช้างนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ น้องขุนช้างก็ร้องเพลงเพราะนะครับ เดี๋ยวเราต้องได้ดวลไมค์กันสักวันนะขุนช้างเนาะ <laughs> พี่รถสวัสดีครับ จากขุนช้าง งึดคน พ่อยองละสิให้ส้มเช้งมาโลด <laughs> เดี๋ยวรอส้มเช้งเด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเอาส้มเช้งไปส่ง หรือจะรอส้มเน่า มะนาวบูดรอส้มเน่าเด้อ <laughs> เดี๋ยวจะเอาส้มเน่าไปส่งนะครับ นิ่ม นิ่ม ขอบคุณมากเด้อ นิ่ม ขอบคุณมากๆ นะครับ สบายดีบ่นิ่มเนาะ เฮาบ่ค่อยได้ จัดไปครับพี่รัฐนะครับ ขุนช้างเดี๋ยวเจอกันนะครับ เจ้าคือเห็นแต่ตาแม่นอ้ายรัฐบ่จ้า <laughs> อันกะสิแม่นตั๊ว เว้าจังซี่กะสิมีผู้เดียวซั่นตั๊ว <laughs> คือสิบ่มีหลายคนดอกจ้า เฮ็ดชุดเฮ็ดงานนี่ล่ะ ชุดเฮ็ดงานกุจีเนาะ ชุดเฮ็ดงานไอ้ พี่นิ่มสวัสดีครับ จากขุนช้างนะครับ พี่น้องนะครับ ขุนช้างก็ยังหลังคายังน้อยอยู่เด้อ พี่น้องไปช่วยให้กำลังใจขุนช้างด้วยนะครับ ใครที่ยังหลังคาน้อยอยู่ ใครที่ยังกิโลไม่ถึงนะครับ อย่างป้าตุ๊บนี่ ป้าตุ๊บก็ยอดซับนี่ไปไกลมากนะครับ แต่ว่าขาดกิโลอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ช่วยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และก็แล้วกันนะครับ ยังไงก็ช่วยให้กำลังใจกันนะครับ อัน <laughs> สาวแปมจะหัวเราะมา <laughs> เว้าแบบนี้มีผู้เดียวนี่แหละจ้านะครับ <laughs> เอ้ย บ่เชื่อแก้ให้เบิ่งแหน่จ้า ว่าซั่นว่า โอ้ย สิคือแก้อีหยังให้เบิ่ง มันจะให้แก้ต่อไว้จังซี่ล่ะเนี่ย นี่ๆๆๆ เบิ่งเพิ่นน่ะ บ่มันใส่แต่แค่นั้นเด้อพี่น้องเพีย ถุงมือก็ใส่ครับ พอมาจากเฮ็ดงานก็มาสภาพนี้เลย คิดฮอดพี่น้องแฮงหลายนะครับ สบายดีเจ้าบ้านนะครับ โอ้ สีวัน สีวันสุข เมืองลาวนะครับ อันสบายดี สบายดีเนาะ สีวันสุขเนาะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สีวันเด้อ สีวันสุขเนาะ น้องเขาก็ขึ้นไลฟ์ เพิ่นก็ขึ้นไลฟ์อยู่เรื่อย อันถ้าบ่แก้บ่เชื่อว่าอ้ายรัฐพะนะ โอ้ย จะแม่นเหลือใจเด้ จักสิให้แก้จังใด ยุงหลาย ยุงกำลังมา <laughs> มันแก้บ่ได้ดอก <laughs> ห่อไว้จังซี่ล่ะ ห่อไว้จังซี่ล่ะ เดี๋ยวสิอันดำ เดี๋ยวน้องอันแม่รถสิจำบ่ได้นะ นะครับ สบายดีสีหวานนะครับ จากอันซีนไลฟ์นะครับ พี่เมืองลาวสวัสดีจ้า ขุนช้างสวัสดีจ้านะครับ แล้วก็สีหวานสวัสดีจ้านะครับ เจี๊ยบก็ถอดหมวกออก เป็นนินจา <laughs> ถอดบ่ได้จ้า ถอดบ่ได้ เพราะว่าอันยุง ยุง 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 ยุงกำลังมา <laughs> น้องสีวันสุขสบายดีนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่โรสสวัสดีครับนะครับ จากขุนช้างนะครับ น้องเจี๊ยบก็เมืองลาวสวัสดีจ้านะ ก็กุจีก็แม่รถ แม่รถ <laughs> เป็นหัวเราะใส่กันนะครับ โอ้ย ดีใจอีหลี มีแต่คนสวยมากมื้อนี้ โอ้ย ใจขาดเลยมื้อนี้ สู้ตายเลยมื้อนี้ จั่งใดก็ได้คุยกันแน่ล่ะ เฮามื้อนี้คุยอยู่จังซี่ล่ะพุ้นน่ะ น้องพิมพ์ชาแนลของเรานี่ก็ไม่ธรรมดานะพี่น้อง มีแต่คนสวยจริงๆ น้องเจี๊ยบอย่างนี้ โอ้ย เหลือใจเด้ แต่ละน้องสาวอีฉันเอง น้องนกก็มานะครับ จากญี่ปุ่นมาแล้วสองนะครับ ตอนนี้นะครับ ญี่ปุ่นก็คือน้องนกอีฉันเอง แล้วก็อะไรนะ <laughs> ติดอีกแล้ว ว่าจะหัวเราะนะ <laughs> เหงือดคนเจ้าชู้เห็นสาวก็ละคัก เอ้า ก็มีแต่ผู้สาวก็จักสิเฮ็ดจั่งใด ป้าน่ะ เห็นป้าตุ๊บมาก็ว่าป้าเนาะ ก็สิเฮ็ดจั่งใด ก็สิให้บอกว่า เฮ้ย คนผู้ฮ้ายอย่ามาหาข่อยเถาะ สิบอกซี้ติ เฮ้ย เฮาก็บอกว่างามไว้ก่อนล่ะเนาะ แม่นบ่พี่น้อง คือจั่งเบิ่งคลิปน่ะ คือจั่งผมเคยเว้าเนาะ คลิปอันตาลายปานใด หมุนกล้องเร็วปานใด สายเร็วปานใด เฮาก็ยังว่า โอ้ สวยจัง เฮายังว่าอยู่ <laughs> น้องนกบอกวิรัตเข้าป่าแล้ว มาค่าแก้ แก้ แก้ โอ้ย จักสิแก้อีหยังอีกนะ ไปแก้ไปเบิ่งกับยายไพพุ้นน่ะ เออ เจ้าคืออีหลีบ่อ้าย <laughs> ทักทายบ่ทั่วถึงขออภัยด้วยจากขุนช้างนะครับ คนปากหวานคบบ่ได้ เอ้า นอกจากกะสิเว้าจั่งใดก็เว้าจั่งซี้ตามสไตล์เจ้าของ จับทำผัวโลดพะนะ โอ้ย <laughs> อย่าเอาอ้ายถอยล่ะ แต่จ่งไว้เป็นมรดกโลกจั่งซี้ล่ะนะครับ จ่งไว้มันเหี่ยวตายคือเครือบักบวบเนี่ยเนาะ มันจะสเอาไปเฮ็ดแนวอื่นมา <laughs> อะไร เป็นพี่เป็นน้องกันจั่งซี้ล่ะ ขุนช้างหัวเราะใหญ่เลยนะครับ พี่รถ พี่รถนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ สบายดีพี่สาวแปมนะครับ จากศรีวันสุขนะครับ ศรีวันสุข ให้กำลังใจเพิ่นแหน่เด้อ ศรีวันสุขเมืองลาวเนาะนะครับ อย่าเอาอ้ายพะนะ <laughs> เจ้าซิมแล้วติแม่รถ เจ้าคือฮู้ว่าปากหวานว่าซั่นว่า <laughs> อ้วนเพิ่นแซวกัน ผู้สาวงามเพิ่นแซวกันพี่น้องนะ โอ้ย ข่อยงึดว่าซั่นนะ ญี่ปุ่นมาสองนะครับ จากนิ่มนะครับ จากนิ่มชาแนลของเรา แล้วก็น้องอีฉันเองนะครับ <laughs> โอ้ย ซิมบ่ทันพะนั้นนะฮะ โอ้ย จะแม่นงึดหลาย น้องเจี๊ยบหัวใจพลังบวกมานะครับ น้ำผึ้งขมมาส่งกำลังใจตา ขอบคุณนะครับ น้ำผึ้งสมนะ ขมนะครับ โอ้ย เห็นหวานๆ ในจังน้อยบ่ได้ติ <laughs> ข้างล่างนะพี่น้องนะครับ มันจะเป็นภูเขา ถ้าตกลงไปนี่ก็จะกลิ้งนะพี่น้องเนี่ยครับ มันจะกลิ้ง ตรงนู้นเป็นร่องน้ำนะครับ ข้างล่างเป็นร่องน้ำเนาะ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณมากมายเลยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เป็นร่องน้ำนะครับ เขาจะมีน้ำจากเขื่อนตรงนี้พี่น้อง อันนี้เป็นเขื่อนนะครับ อันนี้เป็นเขื่อนเล็กๆ เขา บ้านเขานี่จะไม่แล้งน้ำเลยนะครับ เขาจะปล่อยน้ำ เนี่ย ตอนนี้กำลังเป็นหน้าเกษตรนะครับ เขาจะปล่อยน้ำไปตลอดนะครับ จะปล่อยน้ำไปให้คนผันน้ำเข้านานะครับ ไม่ต้องแย่งกันครับ ที่นี่ไม่ต้องแย่งกัน แม่นๆ พี่รัฐ อันงามเบิดทุกคนว่าซั่นว่า ทุกอย่างว่าซั่นว่า โอ้ย จะแม่น เนี่ย มีแต่คนงามๆ ครับ มีแต่คนงามๆ อีหลี เอา ก็สิได้อันบอกลาพี่น้องแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ อย่าขึ้นโดดหลายเถาะมันเมื่อย <laughs> โดนๆ พ้อกันเทื่อนึงก็ขึ้นเทื่อละ 20 กว่านาทีนี่เนาะพี่น้องเนาะ กำลังดีเนาะ ติ๊กสวัสดีค่ะจากน้ำผึ้งขมนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอบพระคุณมากมาย ป้าตุ๊บนะครับ พี่รัฐพี่เพนบอกคือคิดฮอดจ้า ว่าซั่นว่า อ๋อ ฝากคิดฮอดป้าเพนนะเด้อ ยูทูบสะใภ้เยอรมัน สวัสดีครับผม มาให้กำลังใจ สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันนานเนาะ คิดถึงคือเก่าครับ อยากดูหนุ่มเกาหลี นี่แหละครับ เกาหลีเนี่ยบ่ได้อยู่หม่องอื่นนะ นี่แหละครับ หนุ่มเกาหลีนะครับ เพิ่นบ่ว่าพิมพ์อันอีหยังอันร้องเพลงอยู่พะนะ โอ้ เพิ่นบ่ว่างพิมพ์ร้องเพลง อยู่บ้านไผ อยู่บ้านอันนั้นบ่ อยู่บ้านอันไอ้สัมมาปีบ่ เดี๋ยวสิไปหาดอก กุจีอยู่เมืองใดจ้าอ้าย น้องเคยอยู่ อ๋อ ทีแรกตอนที่ทำงานนั่นน่ะ อ้ายอยู่อันภาคเหนือจ้า อยู่ภาคเหนือ ตอนนี้ย้ายลงไปไกลเติบอยู่จ้า ตอนนี้อยู่ไกลเติบอยู่เนาะ เติมบ้านที่บ้านนะครับพี่รัฐ โอ้ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณขุนช้างนะครับ ขอบคุณขุนช้าง ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขึ้นยังยาวแท้ ว่าซั่นว่ากะสิลงนี่ล่ะ กะสิลงอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ โอ้ย แม่เจ้าพระคุณ แม่ทูนหัวเอ้ย แม่คนงามซ้ำไว้ จะแม่นคัก เฮ้ย เงียบอีหลี โอ้ย อยากย่อดากดมเด้เนาะ แต่ละคนนี่ บายจ้า ลงๆ บายบายนะครับ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ มีอะไรที่ผิดพลาดหรือพูดไม่เหมาะสมก็มันเป็นการเล่นสนุกสนานเนาะพี่น้องเนาะ อย่าไปถือสากันนะครับ เราทำช่อง ทำสไตล์ตัวเองนะครับ พี่น้อง เราทำสไตล์ตัวเอง เราไม่ต้องไปอะไรอะไรกับใครนะครับ เราอยู่ของเราอย่างนี้แหละนะครับ เป็นของสไตล์ของเรานี่แหละนะครับ <laughs> แอโล แอโล โอ้ย คิดฮอด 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 คิดถึงนะครับ พี่น้องก็มาให้กำลังใจเยอะนะครับ ขอบพระคุณมากมายเลย ไฮทูบ สวัสดีค่ะนะครับ จากน้องติ๊กนะครับ น้องติ๊กทำงานอยู่บ่ น้องติ๊กนะครับ บายบายนะครับ พี่น้อง ไม่ได้เอ่ยชื่อใครต้องขออภัยนะครับ ไปแล้วนะครับ ขอบพระคุณมาก บายบายครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน รักทุกคนครับ รักทุกคนนะครับ นะครับ บายบาย บายบายครับ